สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้ผมมาอัปเดตกระต่ายดำภูพานที่ผมผสมไว้สองแม่นะครับ เป็นลูกของ P421 จากพีพีฟาร์มจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคาบหญ้าทั้งสองแม่แล้วครับ ผมก็พามาเบิ่งการสร้างรังของกระต่ายนะครับ คือเวลาเราผสมไว้ เราก็นับมื้อไว้เลยครับ เดือนหนึ่งครับ แต่ว่าก่อนที่สิครบเดือนประมาณจัก 3 มื้อครับ เราก็เอารังมาถิ่มไว้ จั่งเช่น ผมผสมไว้วันที่ 28 เดือนที่แล้วเนาะครับ ผมก็สิเอามาถิ่มไว้ประมาณวันที่ 25 26 ครับ ก่อนที่เพิ่นสิคลอดประมาณ 3 มื้อ มื้อแรกก็เฉยๆ เนาะครับ เข้าไปนอน พอมื้อที่สองนี่เพิ่นก็สิเริ่มนี่ครับ กัดหญ้าแล้วก็คาบหญ้าครับ แสดงว่าชุดนี้ติดทั้งสองโตเนาะครับ ที่ผมผสมไว้พร้อมกันมื้อเดียวกัน ผสมไว้กับพ่อดำภูพาน 1 กับพ่อดำภูพาน 3 ของภูตะวันฟาร์มครับ มื้อนี้ก็ผมมีโอกาส ผมก็เลยได้มาอัปเดตมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าการสร้างรังก่อนสิคลอดนะครับ ก็คือให้เราเอารังนี่ใส่ในคอกเพิ่นไว้ประมาณ 3 มื้อก่อนคลอดเนาะครับ 3 มื้อ 4 มื้อก็ได้ครับ ให้เพิ่นได้คุ้นชินว่าบ่อนนี้มันมีรังนะครับ ว่าบ่อนนี้มันมีเฟืองมีรัง เราก็เอาเฟืองใส่ไว้เพิ่นครับ เพิ่นก็สิเต้นเข้าเต้นออก ย่ำไปย่ำมาจนมันแจบ บัดพอมื้อนี้การคาบหญ้าของเพิ่นก็คือ นี่ครับ เพิ่นสิคาบหญ้าเต้นเข้ารัง การคาบหญ้าของเพิ่นก็ทั้งคาบใส่ทั้งควัดแหละครับ มุ่นหมดแหละครับ เราบ่ต้องไปจัดไปหยังให้ แค่เราเอารังคลอดนี่ครับ ใส่เฟืองไว้แค่นั้นพอจบเลยครับ นอกนั้นเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเองครับ ถ้าแม่นเราไปยุ่งมันหลายเนาะครับ เราไปแนมเบิ่งว่ามัน โอ้ย คือจั่งเฮ็ดจั่งซี้ มันเพิงมันหยังจั่งซั้นซี้ บ่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ก็คือ ความเป็นแม่ สัญชาตญาณความเป็นแม่เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเอง ถ้าเราไปยุ่งปึ๊บนี่ มันสิทำให้กระต่ายนี่เครียดนะครับ คือเราใส่แล้วแล้วเลย บ่ต้องไปยุ่ง มันสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง สัญชาตญาณความเป็นแม่เขาเจ้าสิปกป้องลูกอยู่แล้ว แล้วก็อยากขยายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งกระต่ายสองตัวนี้ถือว่าใหญ่แฮงครับ ตัวใหญ่แฮงขนาดรังไม้บักใหญ่เข้าไปยังเต็มรังครับ ตัวใหญ่น้ำหนักดี ก็มารอลุ้นเบิ่งว่าลูกเพิ่นออกมาสิเป็นสีใดแบบใดครับ เพราะว่าแม่นี่ผมผสมไว้กับพ่อดำภูพาน1นะครับ ของภูตะวันฟาร์ม แล้วก็แม่นี่ผมผสมพ่อดำภูพาน3ของภูตะวันฟาร์มคือกันครับ มื้อนี้ผมเอาเหยื่อให้เพิ่นบ่สนใจเหยื่อเลยครับ มาเบิ่งตอนเช้า มาเบิ่งตอนเช้าก็คือเพิ่นสิคาบหญ้าคาบหยังครับ คาบหญ้า มื้อนี้ก็คือสิคาบหมดมื้อแหละครับ เพราะว่ากำหนดคลอดมันประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ อีก 2 มื้อ มื้อนี้ผมเห็นผมก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ การสร้างรังของกระต่าย สำหรับพี่น้องหลายๆคนที่บ่เคยเห็น พี่น้องมือใหม่นะครับ เลี้ยงกระต่ายหลายๆคนที่บ่ทันเคยเห็น ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ มาถ่ายให้เบิ่งว่าการสร้างรังการหยังก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ก่อนที่กระต่ายสิคลอด อันนี้ก็คือชัวร์แล้วนะครับ ชัวร์แล้วว่าจั่งใดก็คลอดแท้ล่ะ จั่งใดก็ผสมติดแท้แหละ เพราะว่าเพิ่นผสมมื้อเดียวกัน คาบหญ้าพร้อมกัน <laughs> กำหนดของเพิ่นครับ ก็คือตามเวลาเลยครับ 30 มื้อ 31 มื้อ 32 มื้อครับ ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมนับเบิ่งนี่ ที่ผมเฮ็ดเนาะครับ ถ้าเดือนใดมี 31 มื้อจั่งซี้เนาะ สมมุติว่าผสมวันที่ 25 คันเดือนนี้ เดือนที่เราผสมนี่มี 31 มื้อ มันก็สิไปคลอดเป๊ะเลยครับ วันที่ 25 เดือนถัดไป แต่ว่าคันแม่นเดือนใดที่เราผสมนั้นมี 30 มื้อนะครับ จั่งเราผสมวันที่ 25 คันเดือนนั้นมันมีอยู่ 30 มื้อ มันก็สิไปคลอดวันที่ 26 ครับ มันก็สิประมาณนี้ แต่ว่าบวกลบก็บ่เกิน 3 มื้อครับ แต่เท่าที่ผมเฮ็ดมา มันสิคลอดตรงทุกมื้อเลยเด้อครับ มันสิคลอดตรงทุกมื้อเลย บ่ทันได้เลื่อนเข้าหรือว่าเลื่อนออกเลยครับ บ่ทันมีเลื่อนเข้าเลื่อนออก ก็สิคาบประมาณนี้แหละครับ หมดมื้อแล้วครับ หญ้า อาหาร บ่มีกินครับ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิกัดขนบ่ สองแม่นี่ แต่ถ้าทั้งหมดอะที่เลี้ยงมาน่ะ คือเพิ่นกัดขนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ผมเฮ็ดได้มาก็คือกัดขนทั้งหมด ถ่ายฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับผม จั่งใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ ว่าสองแม่นี่สิคลอดมื้อใดสีใดแบบใดนะครับ ถ้ามีโอกาสผมสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปลงส่ำนี้แหละครับผม การสร้างรังคลอดลูกของกระต่ายครับ สวัสดีครับผม